สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV NEWS เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ เรามาดูสถานการณ์โควิด -19 ประจำวันที่ 13 สิงหาคม 2565 กันค่ะ โดยในวันนี้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์พบผู้ป่วยรายใหม่ 14 ราย ผู้ป่วยยืนยันสะสม 24,330 ราย รักษาหายแล้ว 24,137 ราย และผู้เสียชีวิตยังคงที่อยู่ที่ 116 รายค่ะ โดยในเขตอำเภอหัวหินมีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติม 3 ราย อำเภอสามระยอด 4 ราย และอำเภอบางสะพาน 7 รายค่ะ และสำหรับสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทย มีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติม 2,140 ราย ผู้ป่วยยืนยันสะสม 2,395,217 ราย รักษาหายแล้ววันนี้ 1,898 ราย และเสียชีวิตเพิ่มเติม 35 ราย เป็นเสียชีวิตสะสม 10,100 รายค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีกันค่ะ พสกนิกรชาวจังหวัดเพชรบุรีร่วมจัดกิจกรรมมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษาสมเด็จพระพันปีหลวงค่ะ เมื่อเวลา 7:30 น.วันที่ 12 สิงหาคม 2565 พสกนิกรเพชรบุรี 3 ศาสนิกพร้อมรวมใจ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 ณ ลานรัฐพิธีศาลากลางจังหวัดเพชรบุรี นายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี นำข้าราชการและประชาชนพสกนิกรเพชรบุรี 3 ศาสนิก พุทธ คริสต์ อิสลาม พร้อมรวมใจเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี ด้วยความน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ และร่วมเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยชาวพุทธประกอบพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์และสามเณรจำนวน 91 รูป ร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและเครื่องใช้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ประชาชนศาสนาพุทธประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศล ศาสนาอิสลามผู้นำศาสนากล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและกล่าวดุอาขอพร ศาสนาคริสต์ประกอบพิธีอธิษฐานภาวนาขอพร ขอถวายพระพรเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2565 ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ต่อมาเวลา 14 นาฬิกาวันที่ 12 สิงหาคม 2565 นายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอน ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี พระครูวาทีวรวัฒน์เจ้าอาวาสวัดมหาธาตุวรวิหาร พระภิกษุสงฆ์หัวหน้าส่วนราชการและประชาชน ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตตภาวนา ถวายพระพรชัยมงคลและการแสดงพระธรรมเทศนา เฉลิมพระธรรมบารมีในอุพินมัจจรกถา เฉลิมพระธรรมบารมีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2565 ณ วัดมหาธาตุวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา ประธานฝ่ายสงฆ์กล่าวสัมโมทนียกถา และนำเจริญสมาธิเพื่อถวายพระราชกุศล จากนั้นพระครูวาทีวรวัฒน์เจ้าอาวาสวัดมหาธาตุวรวิหาร ได้แสดงพระธรรมเทศนาเฉลิมพระธรรมบารมีในอุพินมัจจรกถา เฉลิมพระธรรมบารมีถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำ สำหรับคัมภีร์เทศน์เฉลิมพระเกียรติบทพระธรรมเทศนา เฉลิมพระธรรมบารมีในอุพินมัจจรกถา เฉลิมพระธรรมบารมีเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 ต่อมาเวลา 18 นาฬิกาวันที่ 12 สิงหาคม 2565 นายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอน ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบุรี นำหัวหน้าส่วนราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ พนักงานรัฐวิสาหกิจสถาบันการศึกษา สมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และพสกนิกรชาวจังหวัดเพชรบุรี ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะวางพานพุ่มเงินพุ่มทอง และจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เพื่อเฉลิมพระเกียรติและแสดงออกถึงความจงรักภักดี เนื่องในโอกาสวันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ ลานรัฐพิธีศาลากลางจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งโอกาสนี้นายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอน ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่มทองพุ่มเงินและเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จุดเทียนชัยและต่อเทียนให้ผู้เข้าร่วมพิธี จากนั้นกล่าวอาศิรวาทถวายสดุดีเฉลิมพระเกียรติ และกล่าวนำถวายพระพรแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงสดุดีพระแม่ไทย และกล่าวนำทรงพระเจริญด้วยความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ซาบซึ้งสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าปกกระหม่อมอย่างหาที่สุดมิได้ จิตอาสาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ร่วมกิจกรรมเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระพันปีหลวงค่ะ วันที่ 11 สิงหาคม 2565 นายเสถียรเจริญเหรียญผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคม 2565 โดยมีหน่วยงานต่างๆ มาร่วมจัดกิจกรรมให้บริการประชาชนภายในบริเวณกองกำกับการ 2 กองบังคับการสนับสนุนทางอากาศ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนค่ายนเรศวร ตรงข้างวังไกลกังวลอำเภอหัวหิน ได้แก่หน่วยแพทย์พระราชทานเคลื่อนที่รักษาโรคทั่วไป บริการทันตกรรม ตรวจวัดสายตา รับบริจาคโลหิต บริการซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้า รถจักรยานยนต์ ตัดผมโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย การจัดตั้งโรงครัวพระราชทาน ปรุงประกอบอาหารแจกจ่ายให้แก่ประชาชน เพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพ นอกจากนี้มีการจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าท้องถิ่นจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ การจัดฉายสารคดีเฉลิมพระเกียรติ การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม การประชาสัมพันธ์ด้านความปลอดภัยนักท่องเที่ยว การแสดงดนตรี การแจกชุดตรวจ ATK เจลแอลกอฮอล์และสาธิตการช่วยเหลือฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน โดยมีประชาชนเดินทางมารับบริการจากหน่วยงานต่างๆ เป็นจำนวนมาก และสามารถมาร่วมกิจกรรมได้จนถึงวันที่ 13 สิงหาคม 2565 ที่บริเวณกองกำกับการ 2 กองบังคับการสนับสนุนทางอากาศ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนค่ายนเรศวรหัวหิน หัวหินจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระพันปีหลวงค่ะ เวลา 7 นาฬิกาที่บริเวณโดมโรงเรียนหัวหินประจำอำเภอ นายพลกิจพงษ์วลัยศิลป์นายอำเภอหัวหิน เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 สืบเนื่องจากสำนักนายกรัฐมนตรีได้เชิญชวนหน่วยงานและประชาชน ร่วมจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ รวมถึงกิจกรรมที่จัดขึ้นต้องสอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เริ่มด้วยพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ณ โดมอเนกประสงค์โรงเรียนหัวหินประจำอำเภอ มีดร.พระครูวิจิตรธรรมวิพัฒน์เจ้าคณะอำเภอหัวหิน เจ้าอาวาสวัดบุษยบรรพตเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และพระสงฆ์สมณศักดิ์จากวัดต่างๆในอำเภอหัวหินประกอบพิธี โดยมีนายณัฐกรจันหอมผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลจังหวัดหัวหิน นายวราจตุวรรณ อัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุด นายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหินพร้อมภรรยา นางอุษาพวงวลัยศิลป์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน และข้าราชการตำรวจสถาบันการศึกษา ชมรมสมาคมเข้าร่วมพิธีจำนวนมาก ภายในบริเวณอาคารอเนกประสงค์ คณะครูและนักเรียนโรงเรียนหัวหินยังได้จัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในเรื่องราวพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจในด้านต่างๆ ทั้งด้านศาสนา ด้านการศึกษา ด้านการเกษตรและชลประทาน ด้านการส่งเสริมอนุรักษ์ธรรมชาติ ด้านการส่งเสริมศิลปาชีพ เวลา 8:39 น.นายอำเภอหัวหินประธานในพิธี นำผู้ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา แด่พระสงฆ์จำนวน 99 รูป บริเวณสองฝั่งถนนภายในโรงเรียนหัวหิน จากนั้นเวลา 9 นาฬิกา ที่ศาลาราชประชาสมาคมวังไกลกังวลอำเภอหัวหิน นายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน พร้อมนายอมรพัฒน์ทองรองประธานสภา สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล และหน่วยงานต่างๆ ร่วมประกอบพิธีถวายความเคารพ ถวายแจกันดอกไม้เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และนำลงนามถวายพระพรและเยี่ยมชมนิทรรศการที่ทางสำนักงานวังไกลกังวลจัดขึ้นอย่างสวยงาม พสกนิกรอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ประกอบพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลพระพันปีหลวงค่ะ เมื่อเวลา 18 นาฬิกาวันที่ 12 สิงหาคม 2565 ณ สวนหลวงราชินี 19 ไร่ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายพลกิจ พวงวลัยศิลป์ นายอำเภอหัวหิน พร้อมด้วยนายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน พร้อมด้วยข้าราชการพลเรือน ตุลาการศาลทหารตำรวจ สมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน คณะครูอาจารย์ นักเรียนนักศึกษา พ่อค้าและประชาชนอำเภอหัวหิน ร่วมประกอบพิธีวางพานพุ่มถวายเครื่องราชสักการะ และจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในรัชกาลที่ 9 เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในสุภวาระแห่งวันเฉลิมพระชนมพรรษาของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทที่เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่งในวันที่ 12 สิงหาคม 2565 ข้าพระพุทธเจ้านายพลกิจพวงวลัยศิลป์นายอำเภอหัวหิน ในนามของประสงค์นิกรชาวอำเภอหัวหิน มีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้นที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ในวันนี้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายต่างประจักษ์แจ้งว่า ตลอดระยะเวลายาวนานกว่า 70 ปี ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงอุทิศทุ่มเทกำลังพระวรกาย กำลังพระราชหฤทัยและกำลังพระปัญญา ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ โดยมิได้ทรงย่อท้อต่อความเหนื่อยยาก ทรงรักและเอื้ออาทรต่อราษฎรประดุจมารดาที่รัก และห่วงใยบุตรทรงให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาพื้นฐานของประเทศ ที่เป็นเหตุแห่งความทุกข์ยากของราษฎร และได้ทรงพระราชดำริโครงการต่างๆ หลากหลายสาขา ครอบคลุมทั่วทุกด้าน ทั้งการส่งเสริมด้านการศึกษา การประกอบอาชีพ ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ศิลปวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงาม ให้ดำรงอยู่เป็นเอกลักษณ์และเป็นมรดกล้ำค่าของชาติ พระราชกรณียกิจทั้งหลายไม่เพียงแต่ส่งผลต่อการส่งเสริมคุณภาพชีวิต และความเป็นอยู่ของคนไทย โดยเฉพาะพสกนิกรผู้ยากไร้และประชาชนในชนบทห่างไกลเท่านั้น แต่ยังส่งผลให้ประเทศชาติและสังคมไทย มีความเจริญมั่นคงก้าวหน้าตราบจนถึงปัจจุบัน พระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมอันหาที่สุดมิได้ แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทเป็นที่ประจักษ์ซาบซึ้ง และได้รับการเทิดทูนไว้เหนือเศียรเกล้าของปวงข้าพระพุทธเจ้าและพสกนิกรไทยทั้งมวล นายพลกิจพวงวลัยศิลป์ในอำเภอหัวหิน นำหน่วยงานราชการต่างๆ และภาคเอกชน สมาคมชมรมกลุ่มพลังมวลชนต่างๆ และได้ประกอบพิธีวางพานพุ่มเงินพุ่มทอง เปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ ถวายเครื่องราชสักการะ และประกอบพิธีจุดเทียนชัย เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในรัชกาลที่ 9 กล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ นำทุกคนกล่าวถวายพระพรชัยมงคลและร่วมกันร้องเพลงสดุดีพระแม่เจ้า ซึ่งเมื่อสิ้นเสียงเพลงทุกคนต่างเปล่งเสียงคำว่าทรงพระเจริญจำนวน 3 ครั้งโดยพร้อมเพรียงกัน ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย ทรงพระเกษมสำราญพระบารมีแผ่ไพศาล ทรงสถิตเป็นพระมิ่งขวัญของปวงพสกนิกรชาวไทยตลอดกาลและนานเทอญ เมืองชะอำจัดกิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระพันปีหลวงค่ะ เช้าวันที่ 12 สิงหาคม 2565 นายไพโรจน์ จึงธนาเจริญ นายอำเภอชะอำ เป็นประธานถวายธูปเทียนแพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 โดยมีคณะสงฆ์เมืองชะอำจำนวน 10 รูป หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงกัน โดยประธานในพิธีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ได้ร่วมกันถวายผ้าไตรเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ จากนั้นนายไพโรจน์ จึงธนาเจริญ นายอำเภอชะอำ พร้อมด้วยนายกเทศมนตรีเมืองชะอำ นำหัวหน้าส่วนราชการคณะผู้บริหารคณะครูพนักงาน ภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชน ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระภิกษุสงฆ์และสามเณรจำนวน 91 รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 ณ บริเวณลานพิธีสำนักงานเทศบาลเมืองชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ในช่วงค่ำของวันเดียวกันที่สำนักงานเทศบาลเมืองชะอำ ได้จัดพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม พร้อมจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล โดยนายไพโรจน์ จึงธนาเจริญ นายอำเภอชะอำ พร้อมด้วยนายนุกูลพรสมบูรณ์สิริ นายกเทศมนตรีเมืองชะอำ ได้นำหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคประชาชน ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล หน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 อย่างพร้อมเพรียงกัน ก่อนร่วมใจจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ร่วมร้องเพลงสดุดีพระแม่ไทย และกล่าวคำทรงพระเจริญจำนวน 3 ครั้ง เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อแม่หลวงของปวงชนชาวไทย ช่วงเช้าวันที่ 12 สิงหาคม 2565 ณ บริเวณริมถนนเพชรเกษมขาล่องใต้ หน้าสำนักงานปศุสัตว์อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี นายอนุรักษ์พรสมบูรณ์สิริ นายกเทศมนตรีตำบลนายาง อำเภอชะอำ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารผู้นำชุมชน คณะครู พนักงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนในพื้นที่ ร่วมทำกิจกรรมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย โดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นท่ามกลางท้องฟ้าที่สดใส คู่แม่ลูกสวมใส่เสื้อสีฟ้า ร่วมทำบุญตักบาตรอย่างเนืองแน่น
ยศเกริกไกร
ช่วงค่ำวันที่ 12 สิงหาคม 2565 ณ
สถิตยิ่งยืนนาน
บริเวณศาลากลางหมู่บ้านบ้านม่วง หมู่ 8 ตำบลบางเก่า อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี นายทศพล ปานรอด ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 บ้านม่วง ได้นำชาวบ้านผู้นำชุมชน ร่วมกันจัดกิจกรรมจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล หน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 จากนั้นได้มอบสูติบัตรเงินขวัญถุงออมทรัพย์หมู่บ้านจำนวน 500 บาท
เพราะว่ามันมีกำหนดอยู่ว่าถ้าท่านไม่มาส่ง คณะกรรมการก็จะตัดเที่ยงคืน
ในโครงการกองทุนแม่ของแผ่นดิน ให้แก่ชาวบ้านเพื่อออมเงินจำนวน 9 ราย เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่เด็กแรกเกิด เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย ต่อมาเช้าวันที่ 13 สิงหาคม 2565 ผู้นำชุมชนและชาวบ้านได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น ผู้ร่วมงานต่างสวมใส่เสื้อสีฟ้าร่วมทำบุญตักบาตร เทศบาลเมืองหัวหินเปิดประชุมสภาเทศบาลสมัยสามัญสมัยที่ 3 ประจำปี พ.ศ. 2565 ค่ะ ที่ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองหัวหิน นายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน นำคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลทั้ง 3 เขต ร่วมการประชุมสภาเทศบาลสมัยสามัญสมัยที่ 3 ประจำปี พ.ศ. 2565 โดยมีนายอุดมดวงแขประธานสภาเทศบาลเป็นประธานเปิด มีนายอมรพัฒน์ทองรองประธานสภา นางสาววีระนันท์ ฮึกหาญจิระโรจน์เลขานุการสภา ร่วมปฏิบัติหน้าที่ โดยมีปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหาร และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมณห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองหัวหิน เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 11 สิงหาคม 2565 ก่อนเข้าสู่การประชุมสภาที่ประชุมได้ร่วมแสดงความยินดีกับนางสาวกนกวรรณไข่แก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลบ้านฝ่อฝ้าย และนางจุไรรัตน์อุปนันท์ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลบ้านเขาเต่า หลังได้สร้างชื่อเสียงให้กับเมืองหัวหินในการคว้ารางวัลชนะเลิศ โครงการโรงเรียนปลอดขยะสู่ความยั่งยืน สะอาดบุรีจูเนียร์ประจำปี 2564 นอกจากนี้โรงเรียนเทศบาลบ้านบ่อฝ้ายได้นำสภานักเรียนที่ประกอบด้วย นายกเทศมนตรีนักเรียนพร้อมคณะ และสมาชิกสภาเทศบาลนักเรียนที่ได้รับการเลือกตั้งในปีการศึกษานี้ เข้าร่วมศึกษารูปแบบการประชุมสภาในวันนี้ เพื่อนำศึกษาในการนำไปใช้ในโรงเรียน อีกทั้งสภาได้แนะนำพนักงานเทศบาลที่โอนย้ายมาใหม่จำนวน 5 ราย และบรรจุใหม่ 1 ราย จากนั้นที่ประชุมได้พิจารณารับรองรายงานการประชุมสภาสมัยวิสามัญสมัยที่ 1 ประจำปี พ.ศ. 2565 เมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2565 เพื่อปฏิบัติให้เป็นไปตามระเบียบ ขอแจ้งประกาศใช้แผนพัฒนาท้องถิ่น พ.ศ. 2561 ถึง 2565 เพิ่มเติมครั้งที่ 4 ประจำปี 2565 และแผนพัฒนาท้องถิ่น พ.ศ. 2566 ถึง 2570 เพิ่มเติมครั้งที่ 1 ก่อนที่จะร่วมกันพิจารณาญัตติตามระเบียบวาระสำคัญต่างๆ ดังนี้ที่มีทั้งสิ้นรวม 15 วาระ เริ่มจากการเสนอร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 เรื่องการเลือกคณะกรรมการสามัญประจำสภาเทศบาล คณะกรรมการแปรญัตติร่างเทศบัญญัติ ญัตติเพื่อพิจารณาคัดเลือกสมาชิกสภาเทศบาล ร่วมเป็นคณะกรรมการพัฒนาเทศบาล และคณะกรรมการติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาเทศบาล กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ ญัตติขอความเห็นชอบในการออกแบบระเบียบสภาเทศบาลเมืองหัวหิน ว่าด้วยการให้ประชาชนเข้าฟังการประชุม และการปรึกษาของสภาเทศบาลเมืองหัวหิน พ.ศ. 2565 ญัตติขอความเห็นชอบในการออกแบบระเบียบสภาเทศบาลเมืองหัวหิน ว่าด้วยการดำเนินการของประชาชนในการเข้าชื่อเสนอข้อบัญญัติท้องถิ่น พ.ศ. 2565 และญัตติขออนุมัติโอนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ.
2565 ไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่
แผนงานบริหารงานทั่วไป
เพื่อจัดซื้อครุภัณฑ์สำนักงานกองงานต่างๆดังนี้
งานบริหารทั่วไป งบลงทุน
งานเลขานุการผู้บริหารสำนักปลัดกองการศึกษากองช่างสุขาภิบาล
ค่าครุภัณฑ์ ประเภทครุภัณฑ์สำนักงาน เพื่อเป็นการจัดซื้อ
กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ กองการเจ้าหน้าที่และกองการประปา ญัตติที่ประชุมในครั้งนี้สมาชิกทั้งหมดก็ยกมือขานรับทำให้เรื่องผ่านสภาไปโดยไม่มีปัญหา ในส่วนวาระอื่นๆนั้นสมาชิกสภาบางท่านได้ยกมือสอบถามเน้นเรื่องการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน
เห็นชอบทั้งหมด 11 เสียงครับที่เหลืองด ท่านใด ทุก นะครับให้กับทางเพิ่มอีกอย่างหนึ่งครั้ง
ด้านสาธารณูปโภคต่างๆ จากสมาชิกสภาเทศบาลที่ยกมือสอบถาม
ครับคิดเห็น เกินผล
ปัญหาดังกล่าวนั้นคณะผู้บริหารพร้อมหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ได้ตอบข้อซักถามจนเสร็จสิ้น
ติกุล ท่านรองนาย
วัดราชายตนะบรรพตทำบุญครบรอบ 103 ปีหลวงปู่ก้านค่ะ วันที่ 11 สิงหาคม 2565 พระปลัดไพโรจน์วิโรจโน เจ้าอาวาสวัดราชายตนะบรรพตเขาต้นเกต อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และศิษยานุศิษย์ได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลน้อมรำลึกครบรอบ 103 ปีชาตกาลพระเนกขัมมมุนี หลวงปู่ก้านทิตธรรมโม อดีตเจ้าอาวาสวัดราชายตนะบรรพต อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอหัวหินธรรมยุต พร้อมทั้งออกโรงทานแจกเครื่องอุปโภคบริโภคอาหารและเครื่องดื่ม ให้กับประชาชนกว่า 200 คนที่บริเวณสวนสาธารณะผลกิ่งเพชร โดยมีนายศิลพันธ์กมลปาโมทที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน เจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างหัวหินธรรมสถาน เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองหัวหิน ร่วมอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มารับสิ่งของตามมาตรการโควิด-19 หลวงปู่ก้านทิตธรรมโมได้ละสังขารอย่างสงบเมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2563 สิริอายุ 100 ปี มีนามเดิมว่าก้านดวงเด่น เกิดเมื่อวันพุธที่ 11 สิงหาคม 2463 ปีวอก อยู่ที่บ้านโผงเพง อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง ในสกุลของพ่อเจียมแม่กุลด้วงเด่น ท่านเป็นคนกลางของพี่น้อง 3 คน ซึ่งชื่อเรียงกันว่าใบก้านกิ่ง และบุตรชายในครอบครัวนี้ได้อุปสมบททั้งหมด ท่านเองได้อุปสมบทเมื่อปี 2483 ขณะอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ โดยโยมบิดามารดาได้อุปสมบทให้ที่วัดถนนสุทธาราม จังหวัดอ่างทอง หลังจากนั้นเพียง 4 ปี คือในปี 2487 ท่านก็ได้สอบนักธรรมเอก ต่อมาวันที่ 24 กันยายน 2505 หลวงปู่ได้ขออนุญาตสร้างวัดให้ถูกต้องตามกฎหมาย และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2515 โดยเรียกขานอย่างเป็นทางการว่าวัดราชายตนะบรรพต หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดต้นเกต ต่อมาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ได้ทรงพระราชทานพระบรมราชานุญาต ได้อัญเชิญพระปรมาภิไธยและพระนามาภิไธยของทั้งสองพระองค์ ประดิษฐานไว้ที่หน้าบันอุโบสถ และทรงปลูกต้นสีตังไว้ที่หน้าอุโบสถ เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พ.ศ.
2517 หลวงปู่ก้านเป็นพระมหาเถระซึ่งดำรงอยู่ในวิถีแห่งพระสุปฏิปันโน ท่านเป็นรัตตัญญูผู้ใดที่ได้ไปกราบสักการะและฟังธรรมท่านแล้วล้วนซาบซึ้งใจ เป็นพระเถระผู้ใหญ่ที่มีเมตตา เป็นที่เคารพศรัทธาของลูกศิษย์ที่เป็นสงฆ์และฆราวาส หลังจากที่สร้างวัดเพื่อเป็นที่ปฏิบัติธรรมของหลวงปู่ และเป็นของพุทธศาสนิกชนโดยทั่วไปแล้ว หลวงปู่ก้านก็ไม่เคยย้ายไปอยู่ที่วัดอื่นใดอีกเลยจนกระทั่งมรณภาพ สถานีกาชาดหัวหินเฉลิมพระเกียรติรับมอบรถวีลแชร์จากมูลนิธิศาสนจักรของพระเยซูคริสต์แห่งวิสุทธิชนยุคสุดท้ายค่ะ ที่สถานีกาชาดหัวหินเฉลิมพระเกียรติ นายนพพร วุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน พร้อมด้วยนางไพลินกองพันรองนายกเทศมนตรี นายอภิคุณศิลคุณชัยที่ปรึกษานายกเทศมนตรี เลขานุการนายกเทศมนตรี รองปลัดเทศบาล และรักษาการผู้อำนวยการกองการแพทย์ ให้การต้อนรับนายวิลสันและนางอลิซาเบธวอร์ดผู้เชี่ยวชาญด้านมนุษยธรรม มูลนิธิศาสนจักรของพระเยซูคริสต์แห่งวิสุทธิชนยุคสุดท้าย และคณะที่ได้ร่วมกับ Living Water ภูเก็ต เหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต นำรถวีลแชร์จำนวน 50 คัน ส่งมอบให้กับสถานีกาชาดหัวหินเฉลิมพระเกียรติ เป็นสื่อกลางนำมามอบหน่วยงานสถานพยาบาลในพื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองหัวหิน 12 แห่ง โดยมีนางสาวสุดใจเครือวณิชธรรม หัวหน้าสถานีกาชาดหัวหินเฉลิมพระเกียรติ และตัวแทนสถานพยาบาลในพื้นที่ร่วมรับมอบ โดยรถวีลแชร์นี้จะนำไปใช้เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มาใช้บริการ ซึ่งจะแบ่งให้สถานพยาบาลแต่ละที่ตามแต่ความต้องการ โรงเรียนเอกชนในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จัดกิจกรรม Mom and Me Fashion Show 2022 ค่ะ 12 สิงหาคม
ในพิธีเปิดงาน
2565 บริเวณบลูฮอลล์ชั้น
โครงการ Mom and Me Fashion Show ในวันนี้
1 ศูนย์การค้าบลู พอร์ตหัวหินรีสอร์ทมอลล์
กระผมขอรายงานสรุปความเป็นมาและ
นายชโนไทยเจริญเนืองประธานคณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัดกล่าวรายงาน ความเป็นมาของโครงการ Mom and Me Fashion Show โดยมีนายทรงศักดิ์โต๊ะทองศึกษาธิการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานในพิธีเปิด มีคณะครูผู้บริหารโรงเรียนเอกชนในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เข้าร่วม เนื่องด้วยวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันแม่แห่งชาติและเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการนี้เพื่อเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเป็นการสืบสานการอนุรักษ์ผ้าไทยซึ่งเป็นศิลปวัฒนธรรมของชาติ ให้คงอยู่คู่ชาวไทยต่อไป คณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในฐานะหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อส่งเสริมการจัดการศึกษา ได้เล็งเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์การใช้ผ้าไทย จึงได้จัดทำโครงการ Mom and Me Fashion Show ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ของโครงการดังนี้ 1. ส่งเสริมการแต่งตัวด้วยผ้าไทยในชีวิตประจำวัน 2. สืบสานการอนุรักษ์ผ้าไทย ซึ่งเป็นศิลปวัฒนธรรมของชาติให้คงอยู่คู่ชาวไทย 3. ส่งเสริมการทำกิจกรรมร่วมกันของสมาชิกในครอบครัว เพื่อสร้างความรักความผูกพันที่ดีในครอบครัว 4. คณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้มีกิจกรรมร่วมกับผู้ปกครองและชุมชนเพื่อส่งเสริมความเข้มแข็งของสถาบันครอบครัวและสถาบันการศึกษา ภายในงานมีการเดินแฟชั่นโชว์ชุดผ้าไทย โดยตัวแทนคุณแม่กับคุณลูกจำนวน 40 คู่ มีการสอนทำตุ๊กตา DIY และมีการเล่านิทานอีเล้งเคียงโค้งเที่ยวอยุธยา โดยคณะครูจากโรงเรียนภัทราวดีหัวหิน เพื่อแนะนำหนังสือภาพอีเล้งเคียงโค้ง โดยอาจารย์ชีวันวิสาสะ เพื่อระดมทุนจัดทำหนังสือภาพอีเล้งเคียงโค้งที่เกี่ยวกับประจวบคีรีขันธ์ต่อไป
ทูอารีนานะคะสปอร์ตคลับนะคะ
และทั้งหมดนี้นะคะ คือสถานการณ์ข่าวที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่อง 4 เจนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆ ได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable TV หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965-2444 สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ